รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โปรดเลือกวินเบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งนะคะ
ทุกคนครับเบอร์หนึ่งกาให้เบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
หนึ่งนะคะ
วินเองครับ
วินเบอร์หนึ่งค่
วิน
สวัส
ะ
เบอร์หนึ่งนะคะ
ดีครับพี่สวัสดีครับ เบอร์หนึ่งนะครับพี่โปรดเลือกวินนะครับโปรดเลือกวินด้วยครับเบอร์หนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ เอ้าหมาสวัสดีครับ
โอ้ยพี่วินขนาดหมาก็ยังไหว้เหรอคะเนี่ย
เค้ก เรากำลังจะเป็นคนของประชาชนเราจะเป็นผู้นำเราต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน
โอ้โห ได้ตำแหน่งแน่ๆ
นโยบายของผมนะครับ
แฟนวินนี่ตาถึงจริง
ข้อ 1ลดช่องว่างระหว่างสโมสรกับนักศึกษาครับ
ไม่ได้หมายถึงวิน หมายถึงแมนนั่นน่ะ
ข้อ2นะครับ
โอ้ย
สนับสนุน
ทำไมพี่เขาดูดีแล้วก็ภูมิฐานจังเลยอะคะ
และจัดตั้งโครงการการกระชับมิตรระหว่างมหาวิทยาลัยครับ ข้อ3นะครับ สร้างแอปพลิเคชันครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการทำงาน และทำกิจกรรมต่างๆครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เบอร์สองค่ะ
เค้กครีมเค้ก มาด้วยกันมาให้ช่วยหาเสียงทำไมไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วอะ
เอาก็แมนเขาเหมาะสมกับตำแหน่งมากกว่า นโยบายก็ดีกว่าเห็นเห็นเลย
แบบเนี้ยเขาเรียกว่านอนมาค่ะ
ใช่ พี่นอนเต็มอิ่มมา8 ชั่วโมงเลยแฮ่เป็นไงมุกพี่หาไหมครับ
โอ้คนหล่อเล่นมุกอะไรก็ตลกค่ะ
อุ้ยน่ารักเลยครับ
แหมเราอ่ะ
เหมาะกับนายกสมาคมตลกมากกว่าไอ้แมน โอ้โห ไม่เห็นมันจะขำเลยเค้กขำมันต้องแบบนี้เดี๋ยวเตรียมฮาเดี๋ยวเตรียมฮาอ่ะดูนี่อย่างไวยพจน์เพชรพืชเฮ้ยไวยพจน์เพชรพัฒน์เฮ้ไวยพจน์เพชรพือเฮ้ไวยพจน์เพชรสุพรรณเฮ้ถูกแล้ว แต่จะได้รู้กัน ว่าคนอย่างอีวินนะ ไม่มีวันยอมแพ้หรอกเว้ย เฮ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้เด็กมหาลัยตัวเล็กจังวะ อ๋อ หรือจะเป็นเด็กปีหนึ่งเข้าใหม่อยู่เนี่ย เฮ้ยดีเลย น้องครับ รับซองนี้ไปซะ แล้วกาเบอร์หนึ่งให้พี่ด้วย ขนาดพี่ยังไม่ได้เป็นนายกสโมสรพี่ยังสปอร์ตขนาดนี้ และถ้าพี่ได้เป็นน้องจะได้มากกว่านี้2 เท่า เค้กเอ้ยสอบเข้ามหาลัยได้แล้วเหรอ congratulation <laughs> ยินดีด้วยหนู เข้ามหาลัยแล้วยินดีด้วยครับ โอ้ครีมไงครีมเอง
เฮ้ยครีมนึกอยู่แล้วว่าเดี๋ยววินต้องใช้วิธีขี้โกงแบบนี้ครีมก็เลยให้เค้กปลอมตัวแล้วก็มานั่งรอวินที่นี่
พี่วินน่ะซื้อสิทธิ์ขายเสียงแบบนี้มันเป็นการทุจริตเลือกตั้งโดยใช้เงินแลกเปลี่ยนนะคะ
ใช่อีกอย่างนะยุคนี้คนเขาไม่เลือกกันด้วยเงินแล้วเขาเลือกกันด้วยผลงานแล้วยิ่งถ้าวินขี้โกงแบบนี้ ต่อไปไม่มีใครเขาเลือกวินแน่
งั้น วินไม่แจกเงินแล้ววินไม่ใช้เงินแล้วกันนะแต่ว่า ครีมอะช่วยเลือกวินหน่อยได้ปะแล้วเดี๋ยววินอะจะไปช่วยทำงานที่ร้านกาแฟตอบแทน
นี่ไง แบบนั้นก็ไม่ได้แบบนั้นมันก็ทุจริตเหมือนกันเพราะว่ามันแลกเปลี่ยนด้วยผลประโยชน์
นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ แล้ววินจะชนะเลือกตั้งได้ไงอะทั้งที่วินอะอยากจะช่วยเหลือมหาลัยแบบเต็มที่อะ
เจตนาดีแต่วิธีขี้โกง
งั้นเดี๋ยวครีมช่วยคิดนโยบายก็แล้วกันแต่ว่าคนอื่นเขาจะเลือกหรือเปล่าอ่ะก็แล้วแต่เขานะ
นางฟ้าอันดับหนึ่งในใจวินจริงๆไม่เป็นไรครีม ถึงใครจะไม่เลือกวินไม่เป็นไร แค่ครีมเลือกวิน วินก็ฟินแล้ว
<laughs> แล้วก็ถอดพวงมาลัยถอดผ้าสามสีได้แล้วเห็นแล้วมันนึกถึงไวยพจน์เพชรพุทธไวยพจน์เพชรพุทธไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เฮ้ยถูกแล้วของเขาด้วยอันเนี้ย
โทษทีอยากเล่นบ้าง
เฮ้ย หน้าตาดียังตลกอีก
โห
เป็นไงพี่สปอร์ตป่ะ
โห20เนี่ยนะคะ ขี้โกงแล้วยังขี้งกอีกเอาคืนไปเลย แค่เลือกตั้งก็เริ่มโกงแล้ว ถ้าได้ตำแหน่งไปต้องโกงมากกว่านี้แน่นอนอย่าสนับสนุนคนโกงนะคะ